สี่คู่งานลอยครับวันนี้ครับจัดไม่ให้เกาเดอร์พอไปพี่น้องครับเป็นจังไหนได้ครับบรรยากาศหมู่บ้านที่ว่างไว้ให้ครับแอตมาดริดงานลอยอีหลีครับผมบอกแล้วว่า มันเนี่ยเป็นบอลบ้านใครบ้านมันเดี๋ยวบาซ่าเนี่ยค่อยไปเอาเกมสองบอกแล้วว่าจะตามที่ผมวิเคราะห์ไหมเดี๋ยวเรามาเรามาสรุปผลประกอบการกันก็จริงๆด้วยตามที่ผมแบบว่าวิเคราะห์ไว้เป๊ะๆเลยสำหรับตามหนีแอตเลติโกมาดริดครับก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยรวมไปถึงมิดเทลแลนด์อ่ายินดีด้วยแล้วกันนะส่วนวันนี้ครับซีคูงานลอยครับไผ่เนี่ยยังไม่ทันกดติดตามฝากกดด้วยน้ำเด้อกดติดตามกดหัวใจกดบันทึกรายการโปรดเดี๋ยวสิบว่าพาไปลุยซีคูงานลอยมือนี้ครับโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาดูกันที่โปรแกรมแรกกันก่อนเลยครับเสือเหลืองดอร์ทมุนด์ครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านไมน์ศูนย์ห้าปัจจุบันก็ทั้งคู่เนี่ยดอร์ทมุนด์ตามหลังบาเยิร์นอยู่ค่อนข้างที่จะหลายแต้มเลยครับในเรื่องของอันดับตารางคะแนนนะดอร์ทมุนด์ก็อยู่อันดับสองส่วนไมน์ศูนย์ห้าอยู่อันดับที่สิบสี่ของตารางผมเลยมองว่าวันนี้ดอร์ทมุนด์เองก็ความได้เปรียบเลยนะจะอยู่ที่แบบว่าได้เล่นในบ้านตัวเองเล่นต่อหน้าแฟนบอลด้วยบวกกับวันนี้มาเจอกับไมน์ศูนย์ห้าที่ปัจจุบันเนี่ยเกมรับค่อนข้างที่จะมีปัญหาอยู่แล้วอย่างที่ผมได้บอกไปหน้าไลฟ์เลยทุกคนอ่าสำหรับพวกรายละเอียด detail เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันในช่วงเวลาหกโมงเย็นนี้เพราะว่าผมอัดคลิปลงหน้าช่องเสร็จปุ๊บผมก็จะไป อ่าธุระที่ต่างจังหวัดอีกสักแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวผมมาไลฟ์ให้ตอนเวลาหกโมงเย็นนั่นเองครับส่วนวันนี้เรามาเข้าเรื่องกันก่อนวันนี้ดอร์ทมุนด์กับไมน์ศูนย์ห้าผมจะมองไว้สอง choice น่าจะเป็นทางเลือกให้กับพี่ๆที่ดีที่สุดแล้วครับ choice แรกให้มองไปที่แดนเหนือเต็มเวลาได้ส่วน choice ที่สองวันนี้ผมมองว่าเป็นบอลบ้านใครบ้านมันเราไปลุ้นข้อสอบที่สองได้เพราะว่าวันนี้ดอร์ทมุนด์ต้องการถึงสองข้อสอบก็จะสอบผ่านฉะนั้นแล้ววันนี้ไม่ต้องคิดเยอะเลยครับให้มองไปที่บรูเซียดอร์ทมุนด์ได้สบายๆครับกับการเล่นในบ้านของตัวเองครับส่วนโปรแกรมที่สองเรามาดูกันที่เกาโซเซลากันหน่อยครับบอลมาเฟียครับระหว่างปีซ่าวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านเอซีมิลานนั่นเองครับปีศาจแดงดำครับวันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจมากได้ออกมาเล่นนอกบ้านตัวเองครับสำหรับ เอ ซี วันนี้ข้อสอบแม่งแปลกๆทุกคนก็อารมณ์ประมาณว่าเหมือนอาร์เซนอลกับเบรนท์ฟอร์ดเมื่อวานนี้เลยสำหรับข้อสอบของ เอ ซี มิลานนะผมเลยมองว่าวันนี้ ดูจากความพร้อมแล้วก็แรงใจเนี่ยปัจจุบันเอ็มปีซ่าก็ถือว่าถึงจะเล่นในบ้านตัวเองก็จริงนะแต่ว่าดูดูแล้วเนี่ยอยู่โซนท้ายตารางโซนตกชั้นเลยแล้ววันนี้มาเจอกับ เอ ซี มิลานด้วยไม่ได้เจองานง่ายแน่นอนครับผมเลยมองว่าวันนี้บอลเที่ยวอย่าง เอ ซี มิลานเนี่ยจะเบียดเอาชนะทางด้านปีซ่าได้อย่างแน่นอนครับสำหรับโปรแกรมที่สองให้มองไปที่ปีศาจแดงดำ เอ ซี มิลานได้สบายสบายครับส่วนโปรแกรมที่สามเรามาดูลาลิก้าสเปนกันหน่อยครับระหว่างเอลเช่วันนี้จะเจอกับทางด้านโอซาซูน่าวันนี้ก็ถือว่ามีโอกาสที่จะแบ่งแต้มด้วยกันทั้งคู่เลยดูจากแรงจูงใจแล้วก็กระแสภายในคู่นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแปลกๆนิดนึงในเรื่องของข้อสอบผมเลยมองว่าวันนี้แรงจูงใจเอลเช่กับโอซาซูน่าเนี่ยน่าจะเปิดเกมแรกแน่นอนครับเพราะว่าเอลเช่เองก็อยู่โซนพื้นที่ท้ายตารางด้วยส่วนโอซาซูน่าอยู่กลางตารางวันนี้ต้องการแต้มทั้งคู่จะเปิดเกมแรกกันอย่างแน่นอนครับวันนี้มองทางเดียวเลยทุกคนสำหรับเอลเช่กับโอซาซูน่ามองแดนเหนือเต็มเวลาครับทั้งคู่จะทำประตูรวมกันถึงสามข้อสอบเป็นอย่างน้อยครับส่วนโปรแกรมที่สี่เรามาดูกันที่ อ่าลีกฝรั่งเศสกันหน่อยครับระหว่างแลนครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้าน พี เอส จี หรือว่าปารีสแซงต์แชร์แมงนั่นเองครับวันนี้ก็ข้อสอบของปารีสต้องการถึงสองข้อสอบก็จะสอบผ่านแบบว่าชิลๆสบายๆแต่ว่าวันนี้อย่าลืมไม่ได้เจองานง่ายเจอกับแลนในบ้านด้วยค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่แบบว่ากดดันอยู่แล้วสำหรับปารีสปีนี้เองก็ถามว่าลุ้นแชมป์เต็มตัวนะสำหรับปารีสแซงต์แชร์แมงเนาะเพราะว่าอ่าดูจากทรงๆเนี่ยเรื่องผู้เล่นเนี่ยจากมีที่มีอาการบาดเจ็บเยอะแยะตอนนี้ก็เริ่มกลับมาทยอยลงสนามไปได้แล้วอย่างพวกอุสมันเดมเบเล่ครับอ่าบิซิเล่ดูเออ่ารวมไปถึงควารัสเคเรียวันนี้พร้อมออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเหมือนเดิมสำหรับสามสามแนวรุกดูจากเรื่องผู้เล่นแล้ววันนี้ทุกคนความได้เปรียบจะอยู่ที่ปารีสอย่างชัดเจนเลยครับเพราะว่าดูจากความพร้อมแล้วก็ผลงานการเล่นนอกบ้านค่อนข้างที่ไว้ใจได้อยู่แล้วฉะนั้นแล้ววันนี้ไม่ต้องคิดเยอะเหมือนกันให้มองไปที่ปารีสแซงต์แชร์แมงได้เลยครับสำหรับรายละเอียด detail เดี๋ยวเจอกันหน้าไลฟ์ในช่วงเวลา หกโมงเย็นของวันนี้นี่ครับสำหรับนี้ก็มีมากขอให้ท่านโชคดีเฮงปังดูบอลให้มีความสุขแล้วก็ใครอยากจะเข้าไปเติบโตด้วยกันก็เข้ามาตามผมได้ในชมรมเดี๋ยวเจอกันแน่นอนครับสำหรับนี้ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปณเท่านี้ครับสวัสดีครับ